เนี่ย อืม กินขนมปังก่อน โอ้ย เอ้ย ดองปัง อ้าวเวลสิบห้าแล้ว อันนี้ไม่รู้ท่าอะไร ออกไปก่อน โอเค อีกเวลเดียวทุกคน อ่า อีกแค่เวลเดียวเท่านั้น เราก็จะเปลี่ยนละเอ้ย อีวุยปะ อ๋อ เจออีวุยเฉย ตัวใหญ่เหมือนกันนะ อีวุยตัวเนี้ย อีวุย อีวุย โอ้ย จับยากว่ะ หยิ่งอะเนี่ย เฮ้ยแต่ตัวมันจ้ำม่ำตัวใหญ่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นเลิกงามยามดี ถ้าสมมติว่าจับอีวุยได้ อยากเปลี่ยนอีวุยเป็นตัวที่มันเป็น เอ่อ อะไรล่ะ fairy อะ ธาตุ fairy อะ สีขาว สีชมพูอะ นิมเฟีย เออ ชื่อนิมเฟีย เอ้า ไปอยู่กับฉันได้สบายสุดแล้วนะ อีวุย เฮ้ย ต้อง ultra และ Ultra Ball อืม ติดเถอะ ทำไมดื้อจังอะหนู อุตส่าห์มารับถึงที่ ถึงใจจริงจะไม่ได้เดินมาเจอแกก็เถอะ เอา อีวุย ทำไมดื้อขนาดนี้อะ ดุ เริ่มดุ โอเค จะขอจับอีกทั้งหมดสามรอบนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าสามรอบยังไม่ได้ตัวก็คือ เราจะไม่เอาแล้ว เพราะว่าเสียเวลา นะ รอบที่หนึ่ง โอเค รอบที่สอง โอเค ติดเถอะ ติด อ่ะ รอบสุดท้าย ถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็คือ ค่อยมาจับตอนหลังเนาะ โอเค เผื่อเจอที่แบบว่า อยากไปกับเราจริงๆ โอเค ฮ่า หยิ่งว่ะ อีวุยสมัยเนี้ย ตัวก็จำม่ำ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ แรงมาก โอ๊ย <laughs> เราลืมเป้าหมายเราไปปะเนี่ย เลยเวลามาเยอะแล้วนะ เอ่อ คอยคิงมีแถวนี้ไหมจ๊ะ เหมือน เหมือนฟิลมาแบบ เดินซื้อแบบ ซื้อปลาซื้อปูอะไรอย่างเงี้ย ตลาดปลา <laughs> ตลาดปลามหาคอยคิง เฮ้ย ตัวอะไรอะ <laughs> เจอแต่โปเกมอนแปลกๆแฮะ ไม่รู้ว่าแปลกสำหรับทุกคนไหมแต่ว่ามันแปลกสำหรับเรา อืม เอานี่ไงเจอละ โอเค อู้ Butterfly เอ้ย ไม่ใช่ มัน มันไม่ต้อง มันต้องไม่ใช่ Butterfly สิ แมลงปอภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร Dragonfly ไม่ใช่ Dragonfly นะมัน ไอ้ อุ้ยนั่นไงคอยคิง ใช่ป่าวะ อ้าว อ๋อใช่ แต่ตัวเล็กไปหน่อย โอเค เฮ้ย ไอปลานี้เกิดเยอะเหมือนกันนะเธอ แล้วคำถามคือ มันมาเกิดอะไรบนบกวะ เอาลองตีมาแล้วกัน คิดว่าน่าจะไหว เออเออไหวเว้ยไหวเว้ย หรือว่ามันเป็นคอยคิงภาคสองเหรอ เนี่ย <laughs> คำถามคือทำไมมันชอบมาเกิดบนบกก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มกระเอ้า มันเริ่มขยับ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 เข้ามาสิ อุ้ยตัวเราใหญ่กว่ามันนะเนี่ย เออ เราตัวเย่วาตานาเบ้แล้ว นอนก่อน นอนนอนนอนอุ้ย บางอาจมาเดินผ่านตอนฉันหลับ โอเค ต่อ อุ้ยตัวอะไรอ่ะทำไมกระโดดในน้ำอย่างนั้นเนาะ <laughs> อยู่ในน้ำแต่ไม่ว่ายน้ำมันคือการกระโดดเหรอ อ๋อหอย น้องหอยดอกดอย เดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน โอเค หวังว่ามันจะต้องตุย อ่า อุ้ยติดพิษเหรอ จริงจังปะ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนนี่จริงจัง Oh my gosh โอเค หาปลาอีกตัวหนึ่ง น่าจะเวลขึ้นได้ หรือเราลองตีหอยดู เซลเลอร์ อุ้ย แรงเหมือนกันนะเธอ อ้าว มันไม่ได้เปลี่ยนสิบหกหรอ จริงจังปะ เดี๋ยวก่อนนะ โกด แกมาเกิดตอนนี้วะ ผิดที่ปะเนี่ย โกดเกิดผิดที่เลยทุกคน นี่มันไม่ใช่กลางคืนนะสู เออ แสดงว่ามันต้องเป็นโกดที่ ยิ่งใหญ่ เพราะว่ามันมาเกิดตอนเช้า ซึ่งเป็นที่ไม่น่าจะเกิด ถูกต้องไหม เออ โอเค ในเมื่อมันสิบหกมันไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันต้องต้องเป็นสิบเจ็ดหรือสิบแปด เพราะฉะนั้นต้องรีบเก็บ นะสำหรับเลเวล รีบเก็บก่อน อ้าว โดนพิษตายเลยเหรอ จริงจังปะเนี่ย ชิบหายแล้วเธอ เราไม่มียา โอ้ย ลำบากลำบนจริงเลย <laughs> ว้าว มึงมาสู้อะไรตรงนี้วะ ไอ้นกบ้าเอ้ย แล้วถ้าฉันจมน้ำตุยนะ แหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นกผี <laughs> โอ้ย โอเค เอออยู่ไหนเนี่ย อืม โอ๊ย ไอ้กวางนี่นา เอ่อ มันชื่ออะไรอะ ชินิกิจิกะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชิคิจิกะ โอเค ตอนนี้อยากเจอโปเกมอนเซ็นทรัลมาก โอเค ติดละ ต้องรีบเจอโปเกมอนเซ็นทรัลให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าต้องรักษาและรีบ เก็บเวล เออ ว้าย ล่วง จนได้อะ หรือไม่ก็ต้องรีบมืด แล้วคำถามคือ รีบมืด ไปสั่งได้ไง feel แบบ สั่งพระอาทิตย์อะ มืดหน่อยเร็ว พี่มืดหน่อย <laughs> โอ้ย แล้วฉันมาเจอป่าอะไรเนี่ย มันจะมีโปเกมอนเซ็นทรัลให้ปะเนี่ย วิ ไม่เคยเจอสีนี้อ่ะ โห แม่นทุกดอก <laughs> โอ้ย เอาเว้ย แม่นทุกดอก ขอร้องล่ะ ติดเถอะหนู ไม่ติดแน่เลยดูสิว่า เอ้า ติดเฉย นิโดรัน นิโดรันแบบ เอ่อ ออรันไอซ์ฟอร์มเหรอ อืม เราก็ไม่เคยเจอเนาะ เอาจริงว่าเราไม่เคยมาหาโปเกมอนในไบโอมนี้เลย อืม มันเป็นไบโอมที่เดินยากมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวตรงเนี้ย มีตัวอะไรบ้าง เออ เนี่ยตั้งแต่เดินมายังไม่ยังไม่จะหลุดออกจากป่าเลยเธอ วายวาย เอ้า ว้ายตัวอะไรอ่ะ <laughs> ฟิลแบบตื่นเต้นไปหมดเลย <laughs> เอา ตุย เฮ้ยแรงเหมือนกันนะ วันเล็กขี้ตัวเล็กเราเนี่ย เออเล็กพริกขี้หนูนะจ๊ะหนู โอเค ในในไบโอมนี้มันมีไอ้ลิงปะ ลิงลิง เอ่อลิงอะไรนะ ลิงที่มันละมันเป็นภาคโปเกมอนเดอะมูฟวี่อ่ะ ที่มันรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอ่ะ เออ ใครรู้บอกได้นะเจ้าลิงตัวนั้นอะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรจำไม่ได้ มันจัดเป็นโปเกมอนในตำนานปะ น่าจะไม่หรอก ถ้าเป็นโปเกมอนในตำนานมันต้องมีแค่ one person เท่านั้นหนึ่งตัว อืม คำถามคือตรงเนี้ย ออกจากป่ายังไง เดินมามีแต่ป่าเนี่ย <laughs> โอ้ยตายห่า เอ้ย จะออกจากป่าก่อนมืดได้ปะ เอ้า คาปูบูรูลู ตัวอะไรอะ ลิงเหรอลิงที่ฉันบอกอะเหรอสปาวที่ป่าดงดิบอ่า เฮ้ยอยู่ไหนอะ คาปูรูรูรูอะ เอ คาปูรูรูรูอยู่ไหนวะ เนี่ยแล้วมันหายากอะป่าเนี้ยจะเจอได้ไงอะ เออ อีคาปูรูรูรูมันตัวอะไรวะเนี่ย หาไงให้เจอก่อนตอนเนี้ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวลิงจริงมันจะต้องอยู่บนต้นไม้ วิ่ นั่นเหรออันนั้นนกแก้วนี่หว่า โอ้ยขึ้นสิ ไหนอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คาปูลูลูลู มันตัวไหนวะ หาไม่เจออะ อืม เธอเห็นโปเกมอนชื่อว่าคาปูลูลูมั้งไหม ไม่เห็นหรอกอีโง่ เอออีง่าว <laughs> อยู่ในป่าจนบ้าไปตอนเนี้ย มันอยู่ไหน โอ้ย ไม่จับก็ได้วะ อย่าให้ไม่เจอหน้าอยู่นะเดี๋ยว ป่าแม่งก็อะไรก็ไม่รู้ หาก็ยาก คงจะหาเจอให้หรอก โอ้ย หงุดหงิด อยู่ในป่าเยอะจนเป็นบ้าไปหมดแล้วตอนนี้ เนี่ยถึงบอกนะว่า อะไรนะมอด โจ้แผนที่อ่ะสำคัญมากเลยนะจริงปะ มันจะช่วยแบบประหยัดเวลาเราล่นเวลาให้เราได้มากถึงที่สุดเลยอ่ะ อืม อืม ไม่เจอละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสหาอีก ยี่สิบ episode นั่งหาไปเลย แต่ตอนนี้เราจะต้องรอให้กลางคืนเพราะว่าเราหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่เจอแล้ว อืม ต้องรอให้กลางคืนเสร็จปุ๊บแล้วเก็บเวลให้ starter เราเปลี่ยนร่างอืมแล้วก็จะปิด สำหรับ episode นี้ แล้วเดี๋ยวไปนั่งหาก่อนอีคารูปูปูเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันชื่ออะไรนะ คาปูบลูลูคาปู บูลูลู น่าจะเป็นลิงแหละชื่อมันบูบูลูลูอ่ะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ อ๋อน้องหอย เฮ้ยมาทำไมตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่ก็ต้องเก็บปะเราชอบอะไรที่แบบใหญ่ๆอยู่แล้วอะบิ๊กบิ๊กอะเออ เฮ้ย อ๋อนก เอาจริงว่าถ้าสมมติว่ากลางคืนแล้วแล้วเราแบบอยู่สวาน่าแล้วด้วยตอนเนี้ยแล้วถ้าเจออีโปเกมอนตัวนั้นนะ ที่เป็นตัวที่เราต้องการเข้าทีมอะถือว่าโอเคเลยประสบความสำเร็จสำหรับ episode นี้ อืม อืม ติดไหม อีกสองลูกนะ ถ้าสมมติสองลูกติดก็ติด แต่ถ้าสองลูกไม่ติดก็คือไม่เอาละ อันนี้ลูกที่หนึ่ง อ๋อ ติดเฉย บทจะติดง่ายก็ง่ายง่าย เอ้า โดริโน อะไรนะ นิโดลิน่าเหรอ หนีได้ไหม ไม่อยากสู้อ่ะ สู้ไปก็แพ้อ่ะ เออ แล้วขอจับแทน โอ้แตกเลย มันสีประหลาดใช่ไหม มันไม่ใช่สีน้ำเงินปกติอะ หรือสีเงินปกติวะ เออ แค่ตัวเดียวพอ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา โอเค ไม่ได้ไม่เอา เดี๋ยวขอเดินหาก่อนนะทุกคน ขอเดินหาเจ้าตัวที่บอกก่อนว่าที่มันเหมือนงูผีอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าเราเข้าใจผิดไปเองไหมว่ามันเกิดสวาน่าแต่ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะ มันเกิดสวาน่าจริงๆเว้ย วิตัวดาบ อือฮึ เพราะฉะนั้นขอเดินรอบสวาก่อน ถ้าสมมุติว่าเจอก็จะจับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เจอเราจะนอนแล้วเก็บเวลต่อ โอเค เราเจอแต่ น้องโคอาล่ามาร์ช ว้าว อร่อยจัง ชากุดาเกมาจี โอ้ หมู่บ้านมันอะ ไม่รู้อะ โอ้ย ดาบ ดาบ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนหลังๆ มันมี มันมีทั้งดาบทั้งโล่ใช่ปะ เออ อยู่ไหนนะ อืม มีไหมเอ่ย ขอร้องละโผล่มาเหอะนะ ไม่โผล่มายังไงยังไง episode หน้าฉันก็ต้องจับเธอให้ได้อยู่แล้ว อ่ะ มันเยอะเกินแล้วไอ้ดาบอะเก็บสักตัว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน อุ๊ย อันนั้นชื่ออะไรอะ บูจาบูเหรอ ใช่ไหม หมู หมู หมูไฟอะ เออ starter ของ gen อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เอ้า ไม่ติดเหรอ เอ้า ไม่เก็บด้วยบอลที่หายไปอะ รวยรวย <laughs> เฮ้ย ไม่เกิดจริงเหรอวะ เออ หายไปเลยอะ ไม่เกิดว่ะ ถ้าสมมติว่าไม่เกิด อืม โอเค ไม่เกิดก็ไม่เกิด ได้เวลานอนละ อุ้ยตกใจนึงก็เตียงหาย ถ้าเตียงหายนี่จบไปนะ <coughs> แกะยิ่งหายากอยู่ขนแกะอะ เออ โอเค มาเริ่มเก็บเวลกันต่อ สิบหก คิดว่าสิบเจ็ดไหม สิบเจ็ดหรือสิบแปด เปลี่ยนร่างเนี่ย ไหนคะ ลองเดากันมาซิทุกคน สิบเจ็ดหรือสิบแปด เปลี่ยนร่าง ไม่มีรางวัลให้ <laughs> ทายเอามันนะ ทายเอามัน เออ ซาวาน่ามีตัวไหนที่เราพอตีได้บ้างอะ มันมีแต่ตัวโหดว่ะ แอ่งน้ำเนี่ย มีคอยคิงไหม เกิดให้หน่อยเหอะ จนปัญญาแล้วตอนเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราไปไบโอมน้ำแข็งอะ มันจะดีมากเลยเนาะ เพราะว่าเราธาตุไฟอะ แต่ตอนเนี้ย คือแบบ ไม่ได้ไง เออ เมื่อกี้ค้างอะน่ะ กระตุก ค้างเวอร์ อืม ธาตุหินเราสู้อะไรไม่ได้เลยเนาะ ถ้าถ้าเป็นธาตุหินอะ เอาไงดี เอาไงดี อืม ธาตุหิน ธาตุหิน อุ้ย นั่นบ้านปะ หมู่บ้านปะ อ๋อไม่ใช่ ทะเลทราย <laughs> มองจนหลอนไปแล้วอะ โอเค ตีพวกนี้ก็ได้ โอเค อุ้ยเบอร์สิบหก หวังว่าจะตีได้ ได้ไหม อย่าให้มันซวกเราแรงแล้วกัน โอเค เลิศ เลิศ มาก แม่ ลูกนี้เราจะเก็บยาไว้หน่อยแล้วกันเนาะ โอ้ย เอาจริงว่าพออัดคลิปนะ หมู่บ้านไม่เจอเลย พอไม่อัดอะ โอ้โห ขึ้นมาเป็นแพ อ้าว ใช่บอกว่าน่ะ หมู่บ้านอะ นี่ดอลัน ขอเวลสูงๆหน่อยได้ไหมอะ อืม หมู่บ้านเปล่า ถ้าหมู่บ้านเราจะได้อัดฉีดเลย เราจะได้อัดฉีด อัดฉีด อุ้ยไอตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะ อ๋อ ไม่ใช่หมู่บ้านเว้ย โปเกสต็อป ไม่เอา ไม่เอา อย่าเพิ่งเอา ตอนนี้อย่าเพิ่งห่วงอะไรเลย ห่วงตัวเองก่อน <laughs> ห่วงตัวเองก่อน เวลาแบบ ทำเวลาได้แย่มากเลยอะ โดโด้สองหัวเว้ย โอเค เราต้องจัดการนิโดรันแล้วแหละ เอาไม่ใช่นิโดรัน เมื่อกี้เจออยู่ นี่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  สิบเอ็ดน่าจะไหวนะ โอเค เอา วาปาชิ ตายเลย ไอชิบหาย เฮ้ยเจอหมู่บ้านพอดี โอเค เราได้แล้วทุกคน เราจะต้องจบ ที่นี่ให้ได้ ตายก็ตายหมดอะ เออ สิบสิบ เอ้าหนีเหรอ แรงว่ะ เราจะมาหยุดกันที่หมู่บ้านนี้เนาะ โอเค <coughs> เราต้องหยุดที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็เก็บ starter เราให้เปลี่ยนร่างตาม goal ที่เราตั้งไว้ goal เนี้ยเราเราข้ามไม่ได้เลย goal ใหญ่ อืม เพราะว่าเป็น goal ที่ต้องบอกว่า มันทำง่ายนะ goal เนี้ยในการเปลี่ยนร่างอ่ะ ใช่ แต่เราไปเสียเวลากับ goal ที่สองก็คือที่มันไม่แน่ไม่นอนก็คือในการเปลี่ยนของ เออไม่ใช่การเปลี่ยนสิ ต้องบอกว่าการเก็บโปเกมอนเนาะ อืม เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของการเกิด แต่ละพื้นที่ เออ เราเลยเสียเวลาไปเยอะมากกับตรงนั้น เพราะฉะนั้น เราต้องทำ goal แรกสำเร็จก่อน คือ การเก็บเวล starter เราจากตรงนี้แหละ เพราะว่าเราต้องตั้งฐานแล้ว มีตัวไหนมั่งเอ่ย ให้ตี ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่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  ไหวไหม เวลอะไร อันนี้ก็ได้เวลสิบเนี่ย โอเค อ่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกแค่เวลเดียวคิดว่าน่าจะเปลี่ยนร่าง ลองยี่สิบไหมทุกคน เราไม่มีอะไรจะเสีย ขอร้องล่ะ ถ้าสมมุติว่าตียี่สิบผ่าน เวลขึ้นเลย เอมเบอร์อัดไป วิ วิ่ง ที่เหลือไม่รอดหรอก วิ่งก่อน มันก็มา